もうちょっともうちょっと本当の言葉と少し。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seven Sis Channel นะครับผม พบกับผมพี่ชินผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Seven Sis Channel รายการที่จะพาท่านผู้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมไปรู้จักกับเทคนิคต่างๆ จากเกม Tokyo Seven Sisters กันนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ก็ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือระบบการเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยน type ของการ์ด idol เรานั่นเองนะครับผม ซึ่งสำคัญมากนะ ลองคิดดูนะครับผม สมมุติว่าเรามีการ์ดอยู่ใบหนึ่งหรืออยู่เก้าใบอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลย พอเอาไปเล่นในเพลงปุ๊บอ่ากันเป็นว่าบางเพลงต้องใช้สีแดงเยอะๆใช้นักร้องเยอะๆแต่เรามีนักร้องไม่เยอะพอทำให้แบบว่าได้สกอร์น้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนสีการ์ดทุกใบให้เป็นแบบสีเดียวกัน เราก็จะสกอร์เยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งระบบที่สำคัญมาก ช่วยทำให้เราแบบว่ามีสีเดียวที่ต้องการเยอะๆเพื่อเอานำไปเล่นเพลงหรือว่าเล่น battle ได้นั่นเองครับผม อันนี้คือเจ๋งมากๆนั่นเอง เพราะมันจะมี skill หลายๆ skill ที่แบบว่าเพิ่มเฉพาะพลังโจมตีของสีนั้นๆด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราอยากจะเปลี่ยน type ของการ์ดนั้นเปลี่ยนยังไง ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับวิธีในการเปลี่ยน type ของการ์ดนั้นจะไปที่เดียวกันกับการปลดล็อก Leader Skill นะครับผม แน่นอนว่าต้องใช้ขนมด้วยนะ ไปที่หน้าจัดการและฝึกซ้อมจ้า แล้วก็เลือกไปที่ให้ item นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวขอเลือกนางแบบหนึ่งคนก่อนนะครับผมอ่าเลือกหนูทดลองไม่ใช่นางแบบหนึ่งคนอ่าเอาเป็นฮารุจังเหมือนเดิมละกัน คราวนี้คราวที่แล้วเนี่ยเราใช้การ์ดใบนี้ปลดล็อก Leader Skill แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยน type ได้ใช่ไหมครับผมสังเกตคือมันจะเป็นเทาๆอยู่อ่างั้นถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน type ทำยังไงดี เรามาดูก่อนว่าฮารุใบนี้เปลี่ยนได้กี่ type นะครับผมอันแรกเลย อันนี้คือ type ดั้งเดิมของเธออยู่แล้วที่มีตั้งแต่แรกคือ type นักร้องนั่นเอง แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเป็น type วาไรตี้นี่เลย จะต้องทำให้แถบสีม่วงเนี่ยเต็มถึงครึ่งหนึ่งเราจะสามารถเปลี่ยน type ฮารุเป็น type วาไรตี้ได้ แต่ถ้าเกิดให้จนเต็มเราก็จะปลดล็อก skill High Ensemble ด้วยนะครับผม และจะมีอีก type หนึ่งคือ type God Voice ซึ่งเป็น type ขั้นที่ขั้นกว่าของ type นักร้องนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องให้จนครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดให้จนเต็มปุ๊บก็จะได้รับ skill Leader เพิ่มเติมนั่นเอง เพราะ Leader Skill เนี่ยแต่ละ type ก็จะไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นสมมติว่าอยากจะเปลี่ยน type วาไรตี้จังเลย อยากจะให้ฮารุเปลี่ยนเป็นสีม่วง เรามาลองดูกันดีกว่านะครับผม ก็เดินก็เลือกที่ฮารุก่อนเนาะ คราวนี้ก็กดปุ่มตรงนี้ ตรงนี้จะมีปุ่มเนี่ย ตรงนี้จะมีปุ่มซ้ายขวานะครับผมอ่ากดขวาหนึ่งทีเพื่อให้กันเป็นวาไรตี้คือแถบที่สองนั่นเอง ก็ให้ขนมจนถึงครึ่งหนึ่งนะครับผม เอ ก็ให้เรื่อยๆแล้วกันจึ๊ดๆอ่ะ ถึงครึ่งหนึ่งแล้วพอดีเลย ให้ปุ๊บอ่าเราจะถามว่าจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนกดตกลงนะครับผม แค่นี้ฮารุเราก็จะมี สีม่วงขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว สามารถ type change ได้นะครับผมอ่างั้นเราลองกดเปลี่ยน type ดูดีกว่านี่เห็นไหมพอถึงครึ่งหนึ่งแล้ว ปุ่ม type change ตรงนี้จะแสดงนะครับผมว่าสามารถเปลี่ยนได้ กดเปลี่ยนเลย ถามว่าจะเปลี่ยนไหมจาก type นักร้องเป็น type วาไรตี้นะครับผมอ่ากดตกลง เปลี่ยนปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์จุ๊กจุ๊กจุ๊กทำการเปลี่ยนชุดอยู่นะครับผมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกระโปรงเปลี่ยนรองเท้า type change นี่ไงฮารุเราก็จะกลายเป็น type วาไรตี้แล้วนะครับผมสุดยอดจริงๆ แค่นี้เนี่ยก็สามารถนำไปต่อสู้นำไปเล่น หรือว่าอะไรที่เราต้องการได้แล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนกลับก็เปลี่ยนได้ เพียงแต่ว่า type ที่เราเปลี่ยนกลับจะต้องมีตรงนี้ถึงครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับผมหมายความว่าถ้าเกิดอยู่ๆแบบตอนแรกการ์ดไม่มีการให้ขนมเลย แล้วพี่ชินไปให้ type วาไรตี้ครึ่งหนึ่งนะครับผมพอเปลี่ยนเป็นวาไรตี้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนกลับไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้อันแรกถึงครึ่งนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนไปและเปลี่ยนกลับได้ จะต้องมีครึ่งหนึ่งสักสองหลอดถึงจะทำได้นั่นเองนะครับผมอ่าก็เปลี่ยน type กลับมานั่นเองโชะ นี่ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นนักร้องได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีเคยการให้ขนมไปจนถึงครึ่งหลอดแล้วถึงรอบหนึ่งคราวนี้เรามาพูดถึง type ที่ สาม ดีกว่า คือ type God Voice ครับผม type God Voice เนี่ยจะเป็น type เรียกได้ว่าเป็นขั้นพัฒนาของนักร้อง ซึ่งจริงๆทุก type จะมีการอัปเดตหมดเลยนะ จาก Dancer เป็น Trickster อะไรพวกเนี้ยจะมีการอัปเดตเป็น type ที่ สอง หมดเลย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น type สุดยอดก็ว่าได้ครับผม พออัพเป็น type นี้ปุ๊บ จะได้ Leader Skill ที่ดีมากๆ มารวมถึงจะได้รับ status ที่เพิ่มเติมด้วย ตอนนี้ดูก่อนฮารุของเราตอนนี้พลังโจมตีเท่าไหร่นะขอเช็คก่อนนะครับผมจะได้เปรียบเทียบนิดนึง อ่าฮารุเราตอนนี้พลังโจมตี สามหกหกห้า พลังชีวิต ห้าสี่หกหนึ่ง จำไว้นะครับผมประมาณนี้นะ โอเคเราขอเปลี่ยน type ฮารุกันดีกว่านะครับผมอ่าเราจะเปลี่ยนฮารุเนี่ยเป็น type God Voice ให้ได้เลย ให้ขนมเลยนะครับผมให้ขนมแฟบอ่าเลยแล้วไม่เป็นไรอ่าพอดีแล้วกัน กดโอเคนะครับผมเรียบร้อยอ่า type God Voice ก็จะขึ้นมาจนถึงครึ่งหลอดนั่นเอง และสามารถ type change ได้นะครับผม งั้นเราจะมาลองเปลี่ยน type ฮารุเป็น God Voice นะดูซิจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมกดเปลี่ยน type เลย กดแล้วดุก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 เหมือนเดิมนะครับผมฮารุหนีไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ จึง type change แล้วเป็น type God Voice นั่นเอง ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายก็คือตรงสัญลักษณ์ตรงนี้จะมีประกายดาวขึ้นมาอีก สอง อัน เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือ type God Voice นะครับผมเนื่องจากว่าพลังโจมตีและพลังชีวิตน่าจะสูงขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกันอ่า ไหนดูซิสูงขึ้นไหม อ่าสูงขึ้นจริงๆด้วยนะครับผมพลังขึ้นมาประมาณสักเอประมาณสักร้อยสองร้อยนั่นเอง แต่ก็คือตีแรงขึ้นแน่นอนนะครับผม ซึ่งนั่นนะว่าพอเป็น type นี้อ่า leader skill ก็จะล็อกใหม่นะคือเราต้องไปให้เพิ่มเพื่อจะปลดล็อกนั่นเอง ดังนั้น แนะนำที่สุดดีที่สุดนะครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมาก มาถึงเนี่ยอาจจะไม่ให้ต้องให้ขนมสีแรกหรือสีที่สองเลย ไปอัดให้สีที่ สาม อย่างเดียวดีกว่านะครับผมแล้วก็เปลี่ยน type แล้วก็ปลดล็อกเป็น God Voice ไปเลยดีกว่านั่นเอง แค่นี้เนี่ยโอ้โหการ์ดคุณก็จะเก่งขึ้น ได้รับ Leader Skill ที่ดีมากขึ้นตามนะครับผมเจ๋งจริงๆ เพราะอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย skill S Cheer Up บวกเนี่ยมันเพิ่ม attack ให้ทั้งกรุ๊ปเลยนะ ซึ่งตีแรงมากไม่ได้ตีแรงคนเดียวตีแรงทั้งทีมเลย ซึ่งดีมากนั่นเองครับผม แถม status ก็ดีขึ้นด้วย แถมแบบว่าเอ้ยเป็น God Voice อะมีอะไรระยิบระยับคือแบบเท่อะการใช้คือ God Voice อย่างเงี้ยดังนั้นแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะทำให้การ์ดตัวเองเก่งขึ้น หรือว่านำไป battle นำไปเล่นยังไงให้ได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับผมหรือชนะมากขึ้น เปลี่ยนเป็น type ที่ สาม นี่คือดีที่สุด หรือจะเปลี่ยนเป็น type ที่ สอง ก็ได้ไว้สลับเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนการตามสถานการณ์นั่นเอง สลับไปสลับมาก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่ซีเรียสมากมีขนมน้อย เอาแค่ปลดล็อก Leader Skill สักหนึ่งอันก็พอแล้ว อย่างเช่นแบบมีขนมน้อย ปลดล็อก High Tension ก็โอเคแล้วนะครับผมให้ขนมนิดเดียวก็ได้แล้วนั่นเอง แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกให้ตัวไหน เพราะว่าการ์ดแต่ละตัวแต่ละใบจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน เป็นฮารุมันก็จริงแต่ว่าจะมี skill ไม่เหมือนกัน หรือฮารุแต่ละใบก็จะเปลี่ยน type ได้ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นฮารุคริสต์มาสใบนี้จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ แต่ถ้าเกิดเป็นฮารุใบอื่นนะครับผมเดี๋ยวขอยกตัวอย่างฮารุใบอื่นดูชิอ่าอย่างเช่นอ่าฮารุปีใหม่อย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้นั่นเองอ่าแต่ละใบจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน รวมถึง skill God Voice ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ใบแต่อย่างนี้อันนี้คือแอบเหมือนกันนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้คือ Leader Skill ของอันแรกจะไม่เหมือนกันนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นการแนะนำวิธีการเปลี่ยน type ของการ์ดนะครับผม ซึ่งสำคัญมากเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่ทุกคนจะต้องควรเรียนรู้และทำนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการสอนวันนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย